สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูเมทินีนะคะ ในชั่วโมงนี้เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม Weather and Season วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็จะมาทบทวนการใช้โครงสร้างประโยค How's the weather today นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนสามารถทำประโยคให้สมบูรณ์ได้ สอง นักเรียนสามารถเลือกสภาพอากาศได้เหมาะสมกับฤดูได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูวิดีโอกัน
Happy Time for Kids
ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่หนูดีจะพาน้องๆมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสภาพอากาศกันนะคะ
Cold, cold.
หนาว
Cool, cool.
เย็น
Hot, hot.
ร้อน
Cloudy, cloudy.
เมฆมาก
Sunny, sunny.
แดดจ้า
Storm, storm.
พายุ
Rainy, rainy.
ฝนตก
Snow, snow.
หิมะ
Rainbow, rainbow.
สายรุ้ง
Foggy, foggy.
หมอกหนา
Windy, windy.
ลมแรง ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย
อ่า อันนี้ก็เป็นนะคะคลิปวิดีโอทบทวนคำศัพท์ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม นะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ The weather ต่อไปนะคะเรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสี่ หกสิบห้า กิจกรรม F และกิจกรรม G กันนะคะ กิจกรรม F นะคะ เป็นการถามตอบนะคะ ความชื่นชอบของตนเองและของเพื่อนในชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่าในวันศุกร์ใช่ไหมคะ คุณครูเมย์ก็ให้นักเรียนถามตอบนะคะ เพื่อนนะคะว่าเพื่อนชอบอ่าฤดูอะไรนะคะ ฤดูนั้นมีสภาพอากาศเป็นอย่างไร และนักเรียนจะทำกิจกรรมอะไรในฤดูนั้นๆนะคะ ทีนี้คุณครูเมย์ก็มีตัวอย่างให้สำหรับนักเรียนที่ยังทำไม่ทันนะคะ หรือว่าทำย้อนหลังนะคะ มาดูนะคะประโยคถามว่า my favorite season ฤดูอะไรที่ฉันชื่นชอบนะคะ is นั่นก็คือคุณครูเมย์เลือก winter ฤดูหนาว The weather is สภาพอากาศมัน cool นะคะ is cool มันเย็น มันหนาวเย็นนะคะ I like making a snowball ฉันชอบไปเล่นหิมะนะคะ It's fun for me มันสนุกมากเลยนะสำหรับฉัน แล้วเพื่อนล่ะ เพื่อนจะตอบอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนเราเป็นผู้หญิงเราก็วงกลมนะคะ Her favorite season is summer. The weather is hot. She likes swimming. It's great นะคะ ที่ใช้คำว่า likes เติม s นะคะ เนื่องจากว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ กริยาเราก็เติม s นะคะ ตามด้วย verb ing นะคะต่อไปนะคะ แบบฝึกหัด G เป็นการคัดคำศัพท์ คำศัพท์ได้แก่ autumn ฤดูใบไม้ร่วง cloudy มีเมฆมาก rainy มีฝนตก season ฤดู snowy มีหิมะ spring ฤดูใบไม้ผลิ summer ฤดูร้อน sunny มีแดดจ้า weather สภาพอากาศ และ winter ฤดูหนาวนะคะ ในหน้านี้นักเรียนก็ไปคัดคำศัพท์แล้วก็ท่องคำศัพท์นะคะ จะได้จดจำคำศัพท์ได้มากยิ่งขึ้น ต่อมานะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาวันจันทร์ เราได้ทำการทดสอบนะคะ ท้ายบทหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม แบบฝึกหัดหน้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด นะคะ ทบทวนว่าสิ่งที่นักเรียนได้ทำไปเรียนไปนั้น นักเรียนเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ ให้กากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้อง เรามาดูนะคะเฉลยคำศัพท์ ข้อสอบนะคะ สิบ ข้อ ข้อหนึ่ง ข้อใดจับคู่ฤดูกับลักษณะอากาศได้ถูกต้อง A autumn นะคะ สภาพอากาศมัน cool and snowy หนาวนะคะ และมีหิมะ B winter ฤดูหนาว สภาพอากาศ warm and rainy ถูกต้องไหมคะ อบอุ่นและมีฝน C spring ฤดูใบไม้ผลิ hot and windy ร้อนแล้วก็มีลม D summer ฤดูร้อน sunny และ hot อันไหนเอ่ย ถูกต้องนะคะ D dog นะคะ summer มีแดดจ้าแล้วก็ร้อน Number two โจทย์ถามว่า How's the the dog is sunny and hot เราจะใช้โครงสร้างประโยคถามสภาพอากาศนะคะ เราจะใช้โครงสร้างอะไรถึงจะถูกต้อง A weather this day B the weather today C today the weather D the today weather คำตอบก็คือ B boy นั่นเองนะคะ How's the weather today นะคะ Number three How's the weather today มาดูนะคะ มีทั้งลม มีทั้งฝนนะคะ is นะคะ is อ่า ลมและฝนภาษาอังกฤษคืออะไร A sunny rainy B rainy cloudy C windy rainy D windy cloudy คำตอบก็คือ C cat นะคะ windy คือมีลมนะคะ rainy คือฝนตก Number four I dot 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 to go out. It's snowy. Let's do a puzzle inside. Okay. B ก็บอกว่าเรามาเล่นต่อจิ๊กซอว์ inside ข้างในในนี้กันเถอะนะ เพราะว่าข้างนอกมันเป็นยังไงคะ It's snowy มันมีหิมะ A ก็เลยตอบว่าโอเค เพราะฉะนั้นคำถามที่เราจะถามได้ก็คือ ฉันนะคะไม่ต้องการออกไปข้างนอก เพราะว่ามันมีหิมะ เรามาเล่นต่อตัวต่อข้างในกันเถอะคำว่าไม่ต้องการในที่นี้นะคะ A want want แปลว่าต้องการ B can can แปลว่าสามารถ C don't want แปลว่าไม่ต้องการ D dog can't เนี่ยคือไม่สามารถคำตอบก็คือ don't don't want นะคะ ฉันไม่ต้องการออกไปข้างนอกนะคะ มันมีหิมะ Let's do a puzzle inside เรามาต่อจิ๊กซอว์ข้างในกันเถอะ B ก็บอกว่า A ก็เลยบอกว่า โอเค ตกลง ห้า ถ้าต้องการพูดว่า วันนี้ลมแรงและมีฝนตก คำศัพท์คำไหนคะที่แปลว่า ลมแรง ลมพัดแรง และฝนตก คำศัพท์ที่แปลว่า ลมพัดแรงกับฝนตกคือ A is cool and snowy B is warm and cloudy C is cool and windy D is windy and rainy คำตอบก็คือ D dog นะคะ It's windy and rainy นะคะ แปลว่ามีลมแรงแล้วก็มีฝน Number six the leaves of the tree are yellow, red and brown in ใบไม้นะคะจะร่วงหล่นจากต้นไม้และมีสีเหลืองนะคะ มีสีเหลือง สีแดง และสีน้ำตาลในฤดู A spring B summer C autumn D winter ใบไม้ในฤดูอะไรคะ จะมีสีเหลือง แดง น้ำตาล ก็คือ autumn in autumn ในฤดูใบไม้ผลิอ่ะ sorry ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ Number seven in the the dot Bob and Bill like making snowball นักเรียนสังเกตไหมคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ like กริยาเราจะไม่เติม s นะคะ ตามด้วย verb ing แล้วก็ตามด้วยกริยานะคะคำนาม เพราะฉะนั้นในฤดูอะไรคะที่บ๊อบและบิลชอบเล่น snowball A spring B summer C autumn D winter ตอบ D dog นะคะ ในฤดูหนาวนะคะ Number eight the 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 season do you like best นะคะ ฤดูไหนนะคะที่คุณชอบมากที่สุดคำว่า ฤดูไหนนะคะ สิ่งไหนอันไหน เราจะใช้คำว่าอะไรเอ่ย A what B which C how D who ตอบ B boy นะคะ Which season do you like best? Number nine they like dot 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 a kite เราจะใช้คำไหนคะ They ประธานเป็นพระพหูพจน์ ตามด้วยกริยา แล้วก็ตามด้วย verb ing A fly a kite B flying a kite C flying a kite D to flying a kite คำตอบก็คือ C cat นะคะ flying a kite. The last number he's dot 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 ice skating เราจะใช้อะไรคะ he ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ดังนั้นกริยาเราก็ต้องเติม s คำตอบก็คือ a and มดนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย นักเรียนสามารถถามตอบนะคะทำแบบทดสอบได้กี่ข้อกันเอ่ย ถ้านักเรียนยังทำข้อสอบได้นะคะ ไม่ถูกต้องไม่ครบจำนวนหรือว่ายังไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ เพิ่มเติมในจุดจุดนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างทบทวนการใช้โครงสร้าง How's the weather today? โดยคุณครูเมย์มีวงล้อนะคะคำศัพท์ วงล้อของเรานะคะ เรามาดูนะคะคำแรก cloudy มีเมฆ snowy หิมะ sunny แดดจ้า windy มีลมแรง hot ร้อน cool หนาวเย็น rainy มีฝน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาหมุนกันเลยนะคะ How's the weather today? วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร ตอบพร้อมกันค่ะ It's sunny เก่งมากเลยนะคะ How's the weather today? สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรเอ่ย It's rainy ถูกต้องนะคะ How's the weather today? สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรเอ่ย It's sunny มีแดดร้อน มีแดดจ้า How's the weather today? It's windy. How's the weather today? It's hot. How's the weather today? It's windy. อ่ะนักเรียนพอที่จะเข้าใจนะคะ การใช้โครงสร้างประโยคการถามสภาพอากาศนะคะ เราจะใช้โครงสร้างว่า How's the weather today? นะคะ การตอบนะคะ it is นะคะ it is แล้วก็ตามด้วยฤดูนะคะ หรือรูปย่อคือ is แล้วก็ตามด้วยฤดูนั่นเองนะคะสำหรับชั่วโมงภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูเมย์ก็ฝากให้นักเรียนไปใช้ประโยคนะคะ ถามตอบสภาพอากาศให้คล่องนะคะ ไปดูนะคะ สังเกตโครงสร้างประโยคนะคะ How's the weather today? นะคะ การตอบเราก็จะตอบง่ายๆเลยว่า is แล้วก็ตามด้วยฤดูนะคะ คุณครูเมย์ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ